สวัสดีครับ มาดูคนขับแมคโครทำงานสายครับ โอ้ มัวแต่เอาสายไหมเข้ากระบอกครับ
หยิบด้วยยาไปขี่มาอยู่ <laughs> เป็นไงมึงขี่
หาที่ขี้ยากมากเลยครับ
โอ้ยติดตีนหาไง
อากาศยามเช้าเย็นสบายครับโอ้โหสุดยอด
เลย
นี่ครับลอกนาสวยครับขุดสระเป็นหลุมเป็นบ่อครับ เชิญทีมงานแอมกรีนได้ครับคนไหนอยากจ้างว่าจ้างนะฮะ
ลูกสาวงามฟรี
ลูกสาวสวยขุดฟรีครับลูกสาวไม่มีจ้างเหมือนเดิมครับผม
ลูกสาวไม่มีคิวสุดท้าย ผมมีคิวให้
เอ้ยมีหน่อยไป เอากล่องเต็มแล้วนะ
เอ้าฝีมือเนาะ
ไหน อ๋อเขาดูดเอาเนี่ยหว่า ไหนยืมหน่อยวะ
เออ
ยืมหน่อย แล้วอีกจุดหนึ่งนะลืมเลยยืมหน่อย
เดี๋ยวเช็คสายพาน
เซฟเช็คแล้ว
ไม่มันไม่หย่อนนะ
ไม่
เพราะว่าดูทุกวันไม่หย่อน
เราไปดูน้ำน้ำมันเครื่องก็ได้เผื่อมันยังไม่ได้เช็คมันเช็คแต่สายพานนั่นนะ เราต้องรอบครอบไว้ ถ้ารอบไม่ครอบก็เซมจัดการ โอ้ วันนี้เราก่อไฟครับ ดูครับเราก่อไฟ หนาวพี่น้องดูบรรยากาศครับบรรยากาศยามเช้าที่ทุ่งนานะฮะ บรรยากาศยามเช้าโอ้สดชื่นเสมอครับมีกระท่อม ท่อมน้อยคอยรักนะครับ ท่อมนี้ไว้ สีกันอย่างเดียวครับพี่น้องสีอย่างเดียว ว่ามีอย่างมากมาย สีอย่างเดียว เอ้า พี่เดย์ยกหัวทำอะไรพี่เดย์ เปิดอีกสักสองรอบบ่ ผมไม่ต้องไล่ลมเลยวะ
ดูเรามันก็ติดป๊อกเลย มาทานวะ ถ้าดูได้มันเต็มดีเลย ปีออกยาขัดได้ไหม ถ้าจระบีมันเต็มถังดูเลย อ้วกเดียว เต็ม
อ้าว อ้าว ได้ไล่ลมแล้วมั้งกัน อ้าว อ้าว
อ้าวอะไร
กล้องเป็นไรเนี่ย นี่ครับผม FC ชาติเจริญทรัพย์ครับมันต้อง วิ่งด้วยวิ่ง เออเท่เท่เท่ ไปชาติไปชาติ ดูครับ ทำงานสายต้องอย่างนี้แหละต้องมานั่งอัดจัดวี มาสายครับ
ถอดออกแล้ว อ๋อ
อันนี้เอาก็บอกมานี่ก่อนเด้อ ยืมก่อน
ขยับข้างหน้าป่ะ มันดังน่าจะดังแรงอ่ะ ใช่ไหม พอพักวันหนึ่ง แล้วถ้าวนมันเป็นอย่างนี้แหละ ให้ช่างเขาดัด
เอาไปออกค่ายเลยแปดดี
ฮะ
ออกค่าย ไป
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ